สวัสดีครับวันนี้ช่างกุญแจไทยนะครับเดินทางมาซ่อมกุญแจรถทอร์ด้าซีวิกเอนะครับลูกค้ามีดอกกุญแจอยู่แล้วนะครับแต่กุญแจค่อนข้างสึกนะครับเสียหายหนักมากนะครับอาการของลูกค้านะครับเสียบกุญแจไปแล้วนะครับบิดกุญแจไม่ได้นะครับบิดแล้วไม่ขยับนะครับแข็งเลยนะครับกุญแจไขไม่ได้นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนการรื้อซ่อมเปลี่ยนอะไรเราจะมาทดสอบให้ลูกค้าดูอีกครั้งนะครับครับหลังจากทําการถอดสวิตกุญแจสตาร์ทนะครับแล้วก็ พี่ทําให้ไขไม่ได้ประกอบกลับเสร็จเรียบร้อยนะครับดอกคุญแจก็สร้างขึ้นมาใหม่นะครับแก, KK, แก 1992, ้อาการสึกทําให้ครบทุกอย่างนะครับเดี๋ยวประกอบแล้วก็ทดสอบสตาร์ทอีกครั้งนะครับครับทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากประกอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสียบกุญแจครับปิดออนนะครับสตาร์ติดใช้งานไนีเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถทอนด้านะครับกุญแจเสียบยากกุญแจบิดแล้วไขไม่ได้นะครับ โทรามาสอบถามได้เลยครับ0826166655บริการซ่อมถึงที่ถึงบ้านนะครับฟรีค่าเดินทางนะครับ